ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่เลิฟทาโร่นะคะ วันนี้เราจะทำ random รักที่มีประเด็นของคุณและเขา คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ เราจะไปดูกันชัดๆเลยนะธิดาขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านแล้วให้มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง King of Swords ในตอนนี้คุณมีความคิดมีทัศนคติเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใช้เหตุผลเหนือเหตุการณ์ มีพลังอำนาจบารมีในตัวนะ มีความชัดเจนเด็ดขาดกับตัวเองมากๆด้วย ธิดาขอพลังงานของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ Ten of Cups พวกคุณน่าจะเป็นครอบครัวที่มั่นคงกันแล้ว หรือไม่ก็มีการวางแผนเตรียมการที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน Five of Wands แต่มีเรื่องราวไม่ค่อยยอมกันไม่ค่อยลงรอยกัน หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการต่อสู้แย่งชิง มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจก็ได้นะ Two of Swords บางคนมีปัญหาทะเลาะกันปฏิเสธความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอยู่ก็ได้นะ ปิดหูปิดตาไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งนั้น หรือไม่มีความขัดแย้ง มีความลังเลสับสน เหมือนในตอนนี้คุณกำลังคุ้นคิดพิจารณาไต่ตรองในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่มีความแน่นอนแน่ใจอะไรอยู่ คือบางคนเป็นครอบครัวที่มั่นคงกันแล้วด้วย มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน ความสัมพันธ์นี้มีมากกว่าสองคนแน่ๆทำให้เกิดความวุ่นวาย หรือไม่บางคนกำลังเตรียมการวางแผนที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันแต่มีประเด็นกันไปก่อน คือไม่ว่าคุณอยู่ในกรณีไหนก็ตาม คือเหมือนคุณกำลังกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณมาใช้ความคิดพิจารณาในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเอายังไงต่อกันแน่ ทำไมมันช่างดูวุ่นวายไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้เลย เหมือนตัวคุณกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรอยู่แน่ๆ Knight of Cups คนคนนี้เขาก็ยังรักคุณนะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะกลับมามอบความรักให้คุณด้วยความจริงใจความบริสุทธิ์ใจแล้วด้วย Knight of Pentacles คนคนนี้เขายังถือคุณไว้อยู่เลย เขายังไม่ปล่อยคุณหรอกนะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงขึ้นแน่ๆ Three of Wands พวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันออกมาจริงๆด้วย บางคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนด้วยนะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะเดินทางกลับมาหาคุณนะ ไม่ว่ายังไงคนคนนี้เขาไม่ยอมเสียคุณไปแน่ๆ เพราะคุณยังเป็นคนที่สำคัญในใจเขาอยู่ เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่มากๆ คือคนคนนี้เขาเตรียมการวางแผนอนาคตที่มั่นคงมีคุณด้วยเสมอด้วยนะ เขากำลังจะกลับมาพบมาเจอคุณ เขากำลังเดินทางกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ คนคนนี้เขานับวันเวลารอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอคุณด้วยนะ เขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้ว เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ ธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะ ในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Magician เหมือนในตอนนี้คุณกำลังชั่งใจที่จะทำอะไรอยู่แน่ๆ คุณมีการเตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วย Six of Cups คุณก็อยากให้โอกาสคนคนนี้นะ อ๋อ เหมือนในตอนนี้เหมือนคุณนึกถึงอดีตที่ผ่านมา คุณนึกถึงความทรงจำที่ดีๆที่คุณมีกับเขา เขาคนนี้ของคุณที่คุณกำลังคิดถึง น่าจะเป็นรักต่างวัยของคุณ หรือเพื่อนสมัยเรียน คนรักเก่า หรือไม่คนรักเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่พวกคุณหากันจนเจอก็ได้นะ คุณอยากให้เขาเตรียมการที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งนั่นแหละนะ คุณอยากให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างคุณ คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่เลย Eight of Cups พวกคุณน่าจะหันหลังจากกันไปจบกันไปมีประเด็นกันนั่นแหละนะ ทำให้พวกคุณเลิกลายิ่งอยู่ห่างไกลกันในตอนนี้ มันก็ทำให้คุณคิดถึงเขามากๆเหมือนกันนะ Nine of Wands คุณกลับมาสร้างกำแพง ถ้าเขากลับมาทำร้ายความรู้สึกของคุณเหมือนเดิมคุณก็ไม่เอา คนคนนี้คุณสามารถตัดเขาได้เลย แต่ถ้าเขาจะกลับเข้ามาก็ต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้เขาจัดการแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่มีเรื่องราวทะเลาะหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายก็ตาม ให้เขาจัดการแก้ไขให้มันจบสิ้นลง ให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ คุณก็ยังมั่นคงกับเขามากๆ คุณก็ยังคิดว่าคนคนนี้คือครอบครัวของคุณนั่นแหละนะ หรือไม่คุณก็อยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับเขา การเฉลิมฉลองข่าวดีความสุขจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเร็วๆนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณแล้วนะ คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะเดินทางกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแน่ๆ เพราะคุณคือความสุขคุณคือความมั่นคงของเขาอยู่เลย คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ เขาจะกลับมาเติมเต็มความรักครั้งนี้ให้มันดียิ่งขึ้นหรือไม่ตัวคุณก็อยากให้เขากลับมาเติมเต็มความสุขให้คุณอยากให้เขากลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงกันขึ้นอยากให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างกันอยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนั่นแหละนะ คุณอยากให้เขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปกับคุณนั่นแหละนะคะคือคนคนนี้คุณก็ยังมั่นคงและคุณก็ยังรักและคิดถึงเขามากมายเขาคือความสุขของคุณคุณก็ยังรอคอยเขาได้อยู่เสมอคุณสามารถให้โอกาสคนคนนี้ได้ ถ้าเขากลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นคุณพร้อมที่จะอ้าแขนยอมรับเขาอยู่ดีแค่คุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคู่ควรกับคุณคุณอยากให้เขาเป็นคนรักที่ดีที่ดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ด้วยนะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Hierophant เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขา เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณเขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณเขาอยากคืนดีกับคุณมากๆในตอนนี้ เขาจะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณเพื่อจะสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกันจริงๆด้วย เขาจะเข้ามาขอโอกาสคุณนะเขาจะเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดียิ่งขึ้น เพราะคุณยังมีค่ามีผลมีอิทธิพลต่อใจเขา ถึงแม้มันดูเปราะบางแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะเขายังมั่นคงกับคุณอยู่เลย คนคนนี้เขามีความพยายามสู้และอดทนมากๆเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามารุมเร้าก็ตาม เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณเขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่เขาอยากเรียนรู้กับคุณอีกครั้งนะ Tower ที่ผ่านมาพวกคุณน่าจะมีประเด็นกันจริงๆด้วยทะเลาะกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาวุ่นวาย คือพวกคุณสองคนจบกันไปเดินหันหลังจากกันไปแล้วนั่นแหละนะคนคนนี้เขาคิดได้เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงขึ้นเขายังไม่ปล่อยคุณนะแค่พวกคุณห่างกันเฉยๆแต่ใจเขายังอยู่ที่คุณไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้ามีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ไม่เห็นด้วยก็ตามเขาก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเขากำลังจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นให้มันจบสิ้นลงและเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาจะเข้ามามอบความรักที่ชัดเจนมั่นคงกับคุณมากๆเพราะคนคนนี้เขารักคุณเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณเขาจะกลับมาเรียนรู้ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเติบโตชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้นอีกครั้ง ที่ได้ขอให้ไพ่แนะนำรักที่มีประเด็นของคุณและเขาต่อจากนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะจบลงอย่างไรมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ในตอนนี้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่สามารถลบเรื่องราวนี้ออกจากหัวได้ The Empress เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำมาเป็นอย่างดีแล้วแหละนะ Page of Swords คนคนนี้เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่เลย เขาแอบส่องแอบมอง เขาติดตามคุณอยู่นะ หรือไม่ที่ผ่านมาคนคนนี้ทำนิสัยเหมือนเด็กชอบเอาแต่ใจ อารมณ์ร้อนทำอะไรไม่คิดถึงเหตุถึงผลที่จะตามมานั่นแหละนะ มันเลยทำให้เกิดวุ่นวายมีเรื่องมีประเด็นกันขึ้นมา The Temperance พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอกนะ สายสัมพันธ์มันยังเชื่อมโยงกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่ายังไงคนคนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแน่ๆ หรือไม่ตัวคุณกลับมารักษาฟื้นฟูร่างกายให้ตัวเองมีความสุขกายสุขใจอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วในตอนนี้ คุณปล่อยวางมากขึ้น คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเองแล้ว คุณก็คิดว่าคนคนนี้เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีตัวเลือกทางเลือก มีคนเข้าหาเยอะ มันทำให้คุณเสียความรู้สึก มันทำให้คุณผิดหวังเสียใจในตัวเขา คุณวิตกกังวลใจเรื่องของเขาอยู่มากๆด้วยนะ เขาจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้ต่อนะ เขามีความตั้งอกตั้งใจ เขาจะมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงเกิดขึ้น เขาอยากดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เพราะเขารักคุณจริงๆแล้วเขามั่นคงกับคุณมากๆ เขาชัดเจนกับหัวใจของตัวเองแล้วเขามีความปรารถนา มีความต้องการคุณ เขาอยากได้คุณเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขา เขาจะกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณอีกครั้ง เขาอยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้ว เพราะในตอนนี้ คุณเอาจริงกับเขา ในตอนนี้คุณกลับมารักตัวเอง คุณกลับมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้วด้วย ไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายความรู้สึกได้ง่ายๆอีกต่อไป และที่ผ่านมาคุณน่าจะ คอยเอาอกเอาใจคนคนนี้คอยเข้าหาเขา คอยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณ เขาอาจจะละเลยความรู้สึกของคุณนั่นแหละนะ และในตอนนี้คนคนนี้เขาจะกลับมาตกหลุมรักคุณ เขาจะเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณด้วยนะ ยิ่งคุณดุเท่าไหร่ มันยิ่งมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆ ไม่ว่ายังไงเขาจะกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องการคุณแล้ว เขาจะกลับมาปกป้องดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดี เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ พวกคุณน่าจะทะเลาะกันจริงๆด้วย Ten of Swords ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ไง มันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกได้ตัดสินใจ เขาเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณ บางคนโดนแทงข้างหลังมาด้วยนะ ทำให้เจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานจิตใจ เสียความรู้สึกกันมากๆ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบกันแล้วแหละนะ เดินหันหลังจากกันไปแล้วจริงๆด้วย The Hangman ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอันปัญหาอุปสรรคของคุณและเขา เรื่องราวเหตุการณ์ของคุณและเขา มันทำให้คนคนนี้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี เขาตื่นรู้ เขารับรู้ความรู้สึกของตัวเอง เขารับรู้ความต้องการในหัวใจของตัวเองมากๆแล้ว เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขากำลังจะหาวิธีที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนั่นแหละนะ เขากลับมาหาคุณครั้งนี้ เขากลับมาด้วยความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงจังจริงใจมั่นคงกับคุณมากๆ แล้วก็จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้น เพราะเขาตกหลุมรักคุณอีกครั้ง เขาลุ่มหลงหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆ ยิ่งคุณในตอนนี้คุณมีอำนาจบารมีในตัวคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเองดีแล้ว มันยิ่งทำให้เขาต้องการคุณหนักมากๆ เขาจะหาวิธีที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้นะคะ รักที่มีประเด็นของคุณและเขาต่อจากนี้ คือมันมีไพ่พระสังฆราชขึ้นมาการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ธิดามองว่าถ้าพวกคุณสองคนไม่ใช่เนื้อคู่กัน เป็นแค่คู่ผ่านหรือคู่กรรม คุณก็ได้มาชดใช้คืนให้เขาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วด้วย แล้วมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจับแยกพวกคุณสองคนออกจากกัน เพื่อไปเจอคู่แท้ของแต่ละคนนั่นแหละนะคะ หรือไม่พวกคุณสองคนเป็นเนื้อคู่คู่ครองตัวจริงของกันและกันนั่นแหละนะ เพราะมีหกเหรียญหกถ้วย แล้วก็มีไฮโรแฟนขึ้นมา บางคนเป็นคู่ครองกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วด้วย กลับมาชาติภพนี้ก็กลับมาครองคู่กันอีก คือมันมีไพ่คืนดีขึ้นมานะคะ พวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆ แล้วพวกคุณกลับมารักกันครั้งเนี้ย จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยจะไม่มี toxic จะไม่มีเรื่องราวทำให้เครียดผิดหวังเสียใจกันอีกต่อไป จะมีแต่ความรักที่สวยงาม จะมีความรักที่จริงจังจริงใจมั่นคงต่อกันมากๆ แล้วคนคนนี้ก็จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข ทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณ พวกคุณกลับมาอยู่เคียงข้างกันครั้งนี้คุณจะมีแต่ความสุข พวกคุณจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้คุณจะถูกรักมากมาย คนคนนี้เขาจะเข้ามาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงยิ่งขึ้น คือเขาจะเอาอกเอาใจคุณ เขาจะดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีมากๆ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจนั่นแหละนะคะ ขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Take a chance on love ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนไม่ได้ง่าย ไม่ได้ราบรื่นแน่ๆ มีอุปสรรคเข้ามารุมเร้ามากมาย มีบททดสอบที่เข้ามาอย่างหนักหน่วง เพื่อให้พวกคุณได้พิสูจน์รักแท้นั่นเอง ถึงแม้คลื่นจะแรงลมจะซัดขนาดไหนมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารอบด้านพวกคุณสองคนก็ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ มันยิ่งทำให้พวกคุณสองคนมีความรักที่จริงใจมั่นคงต่อกันมากๆ แล้วความรักชนะทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆด้วย Be authentic จริงๆแล้วคนคนนี้เขาเป็นของแท้ เป็นคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าพวกคุณสองคนจะเลิกกันจบกันไปหรืออยู่ห่างเหินห่างหายกันไปยังไงก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่ใช่ก็จะได้กลับมาคืนดีกัน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน และมันถึงเวลาที่ใช่ของพวกคุณแล้ว พวกคุณกำลังจะได้หวนกลับมาคืนดีกัน กำลังจะได้หวนกลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วนะคะ Do something for someone คนคนนี้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวของเขาได้เพื่อคุณ เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น จะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณแล้วนะ กลับมารักกันครั้งนี้ เขาจะมอบแต่สิ่งที่ดีๆ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆ คือเขารักคุณจริงๆนะ เขารักคุณด้วยความจริงจัง จริงใจมั่นคงต่อคุณมากๆ Relaxation มันเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนผ่อนคลายสบายๆ ไม่ต้องเครียดคิดมากอะไรแล้ว ให้คุณกลับมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองให้มีความสุขความสงบมากขึ้น เพราะเขาเป็นของของคุณยังไงแล้ว เมื่อถึงเวลาที่ใช่เขาก็จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณอย่างมีความสุขนั่นเองไม่ต้องห่วงนะ คนคนนี้เขาเกิดมาเพื่อคุณ เขาเกิดมาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ และเขาจะเข้ามาทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณให้คุณมีความสุขแล้วแหละนะคะ จอย พวกคุณจะมีความสุขสนุกสนานบานใจแล้วนะ Perseverance ความขยันหมั่นเพียรพยายาม ไม่ว่าตัวคุณมีความตั้งอกตั้งใจ มีความปรารถนาที่จะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ให้คุณมีความสู้พยายามถึงแม้มันจะใช้เวลารอคอยสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ คุณอย่าเพิ่งได้ย่อท้อนะ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะมันใกล้ถึงเวลาที่คุณจะประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้ว คุณจะได้รับชัยชนะแล้วนะ หรือไม่คนคนนี้กลับมารักกันครั้งนี้เขาจะเข้ามาพิสูจน์ความรักแท้ให้กับคุณ เขาจะมีความจริงใจมั่นคงกับคุณ เขารักคุณเพียงคนเดียว เขารักคุณมากมาย เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณนั่นเองนะคะ Time for a nap มันเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณได้พักเบรกกันไปเฉยๆนั่นแหละนะ ว่าคุณตัดกันไม่ขาดหรอก เมื่อถึงเวลาที่ใช่จะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่ๆ Regeneration ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ ขนาดต้นไม้พื้นดินร้อนระอุเป็นลาวาขนาดนี้ ต้นไม้ยังสามารถฟื้นฟูเกิดขึ้นได้ มันก็เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั่นแหละนะ ไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ happy happy และต่อจากนี้กลับมารักกันครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกันแล้วนะคะ ไม่มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากอีกแล้ว จะมีความรักที่มีความสุขอบอุ่นใจไปด้วยกัน Express your love ให้คุณแสดงความรักตามความรู้สึกตามความต้องการของคุณให้เขาได้รับรู้ไปเลยนะ แล้วความรักของพวกคุณมันจะลึกซึ้งแน่นแฟ้นกันมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์จะมีแต่ความสุขความเข้าใจกัน You deserve love ที่ผ่านมาตัวคุณน่าจะวิ่งตามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ฝ่ายเดียว แต่กลับไม่ได้ความรักกลับคืน ไม่ว่ายังไงก็ตามเร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะเข้ามาตอบแทนความรักความภักดีที่คุณมีให้เขาเสมอมา เขาจะรักภักดีกับคุณ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขแล้วนะคะ Passion พวกคุณสองคนมีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาล ยิ่งกลับมารักกันครั้งนี้ คนคนนี้เขาจะตกหลุมรัก เขาจะพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้หลงเสน่ห์ในตัวคุณหนักมาก แล้วเขาจะชอบอยู่เคียงชิดใกล้คุณ เขาไม่ยอมห่างคุณไปไหนอีกแล้ว เขาจะเสพติดการมีคุณไปแล้ว คุณจะถูกรักมากมายแล้วนะ ต่อจากนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ